สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยว นะครับ ไปทำบุญด้วยกันนะครับ ที่วัดภูเขาล้อม หรือ ภาษาใต้คือวัดควนจงนะครับ นี่เป็นเส้นทางไปนะครับ ค่อนข้างเขียวชอุ่มนะครับ ครับจะเห็นว่า นะครับ เส้นทางที่เดินทางมาเนี่ยค่อนข้างร่มรื่นนะครับ เขียวชอุ่มสวยงามมากเลยนะครับ เต็มไปด้วยป่าสวนยางนะครับ เหมาะแก่การออกกำลังกายนะครับ วิ่งปั่นจักรยานอย่างยิ่งเลยนะครับ เช้าๆเนี่ยอากาศดีมาก นี่ผมมาสายนิดนึงนะครับ เลยร้อนไปนิดนึงนะครับ และตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาถึงวัดควนจง วัดภูเขาล้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับบรรยากาศ ร่มรื่นมากนะครับ เป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดป่าที่ มีนะครับ ผู้คนนับถือมากใน อำเภอหาดใหญ่สงขลาของเรานะครับ เจดีย์ที่เราเห็นสีขาวนี่เป็นเจดีย์ที่สร้างใหม่นะครับ สวยงามมาก นะครับแต่เห็นว่าร่มรื่นมากอากาศนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ ภายในวัดนะครับ ก็จะเป็นศาลานะครับ ที่ทำบุญนะครับ นี้เป็นอาคารก่อสร้างใหม่เป็นศาลาผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศที่วัดนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาส มาหาดใหญ่นะครับ แวะเวียนนะครับ เข้ามานะครับ นั่งสมาธินะครับ สวดมนต์นะครับ จิตใจสงบมากอยู่ในวัดนี้นะครับ ครับ วันนี้ผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โดยช่างเจด ส่วนจุดนี้ก็คือภายในวัดนะครับ เป็นส่วนของภายในโบสถ์ ของวัดควนจงนะครับ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ มีพระประธานที่ สวยงามมากนะครับ นี่เป็นโบสถ์นะครับ ร่มรื่นมากนะครับ โดยปกติเนี่ยจะมีนะครับ ญาติโยมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาจะมานั่งสมาธิกันภายในโบสถ์นะครับ ร่มเย็นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีโอกาสแวะ เข้ามานะครับ ไหว้พระทำจิตใจให้สงบนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิภายในโบสถ์นี้นะครับ